โอ้
โอ้ข้าวเช้านำกันพี่น้องเด้อ
ข้าวฮ้อน
อืม
อืม
ใหญ่ร้อนเนาะ ใส่นำกันแล้วอ่ะจ้ำป่นกันแล้ว อืม อืม <laughs> เขารุดมือ อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันตำบักทั่ว ป่นปลานึ่งปลาจ้ำแจ่วลวก ผักแล้วก็ดี ปลาดุกนาเอาแม่กินเลยครับแม่
โอ้
โอ้ข้าวเช้านำกันพี่น้องเด้อ
ข้าวฮ้อน
อืม
อืม
ใหญ่ร้อนเนาะ ใส่นำกันแล้วอ่ะจ้ำป่นกันแล้ว อืม อืม <laughs> เขารุดมือ อืม จำยอม แม่ปลา ปลาลงมา หนึ่งปลาพี่น้อง มันนี่เป็นเมนูรวมนะครับ
จ้ำตำบักถั่วเฮ็ดแจ่ว
อืม แซ่บอยู่ ผัก ผักกาดหินเหี่ยวไปเลยพี่น้อง <laughs> นี่ไม่ใช่ปลาดุก
อืม
มันไม่รู้บาทนะพี่น้องรวมรวมมิตร อืม อืม ยังไง อืม
จ้ำป่นอยู่คือสิแค้นวะ
อืม เมนูรวมมิตรก็แซ่บไปหมดเนี่ย
มันบ่ได้กินน้ำก่อนเด้อ
อืม มีหลายอย่าง เดี๋ยวพี่น้องเมนูบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่าย ป่น คุยเอาเด้อป่น บางมื้อเขากินได้แนว กินอย่างเดียวนะพี่น้อง กินแบบนี้แซ่บเด้อมันได้ร่วมกันนะ ไม่ได้เลือกกิน แต่ว่าญาติเรามันกินบ่ค่อยได้พี่น้องแขวบ่ค่อยดี ยำบ่ค่อยได้ ยำได้อยืนลวกผัก ปลา อืมได้บอกกินหนึ่งปลาหรอกลางไรเนี่ย
เอาปิ้งปลาดุกหน้ามากิน ว่ากินปิ้งปลาดุกแล้วก็
ปีมาดู
สิอยู่ตำทั่วกระยานมันเผ็ด
อืม มันเป็นปกติ อ๋ออย่าง ลงในกลางแล้วแม่ ไม่มีดอกกลาง นี่แหละพี่น้องบ้านเฮากันนะ อากาศดีดี ปลาดุก ตัวใหญ่เลยปลาดุกรอบเนี่ย นี่กลางไหมยัง
นี่ค่ะ
อืม
เบิ่งแจ่วคือเป็นตาแซ่บแท้
ปลาดุก อ้าวใหญ่ปลาดุกเอา เนี่ยออกเฮีย กินหมดเลย ตาไม่ค่อยดีได้กันเลย ทั้งตาทั้งปากพี่น้องกินไม่ค่อยได้เลย คนเก่าเนาะ ตามอายุ ครับว่าเรื่องเป็นเป็นหนุ่มๆเนี่ยบ่ยอมแพ้กันหน่อยเนาะ
อืม บ่ยอมอีหลีละ
อืมอืม
กินบ่ได้สิสังกะสีกับจักเหล็กตะปู
นั่นแหละ อืม อย่ามองขามด้วยพี่น้องเด้อ เมนูบ้านเฮา มองขามนะ อืม ลูกออกมา ไปรับชมยังว่าได้กับคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ปลา ปลาดุก
งานตะกร้างมัน แค่บ่ค่อยดี ยำบ่ได้
จะเป็นสินอยู่บ่
หืม
จะเป็นสินปลาดุกอยู่บ่
เห็น
อืม บ่ได้บ่เห็น
บ่ได้บอดแต่ว่ามันหันมั่ว มั่วแดด
มาแล้วเขาเอิ้น
หืม
มาแล้วไง
งูเงี้ยว
งงอยู่ ภายใต้เขินยังวะ ภาษากลาง บางงเงี้ยวบ่
<laughs> บ่จักแล้ว ภาษากลางก็เขาเอิ้นแนวใด
จับพี่น้อง
บางคนก็เอิ้นงูเงี้ยว มันคืองู
งูเงี้ยว กินได้แต่ป่นบ่ใหญ่ แซ่บบ่ป่น
ครับ
ป่นปลา ป่นปลา นึ่งปลา ลวกผัก ตำแจ่ว อืมนี่ครับ อ้าวนี่อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเขาเศร้า ก่อนทำการทำงานกันได้ ง่ายๆ แซ่บ
อืม ผักกลับมาคือจักใจเถอะวะ ต้องเก็บผักอันนี้มาประจำนี่นะ
อืมพักยัง
หิน คน
กินแม่อิ่มเลยพี่น้อง แซ่บเลย หลายอย่างนะ
แม่นดูอาหารรวม
ไม่เอาแซ่บ
อืม
อืม ลุก เอาไว้ปั่นเนาะ นักคำมันเนาะ
คันสิเจ้าบ่ก็จังแซ่บอยู่บ่ อิ่มแล้วฮะ
อิ่มเลยพี่น้อง อืมครับครับ อืม
ตะกี้ คำใหญ่ก็ยำทัน เดี๋ยวยัดเข้าหลายก็ยำบ่ทันคือเก่า
อืม ครับ อืม มันในเมนูเรามี เอา ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องด้วยขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับ ในเมนูรวมมิตรวันนี้ตำบักทั่วป่นปลาหนึ่งปลาแล้วก็ลวกผัก จ้ำแจ่วแล้วก็มีปิ้งปลาดุกพร้อมแซ่บของแท้เลยอาหารบ้านเฮาง่ายๆรวมมิตร เอาคลิปนี้บ่ยังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดี